วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเอ่ย คุณไพวัน เส้นทางอาจจะซับซ้อนหน่อย ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำนะคะ เอ่อ ต้องเปิด Google Map มา ทางเข้าก็จะเจอหมู่บ้าน Lake Forest เลยไปสักกิโล ก็จะเข้าซอยร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ เปิดถ้าเกิดใครจะมาก็เปิด Google Map มาได้ เขามีหลากหลายเมนูนะคะ อาหาร เป็นข้าวก็มี อาหารป่าก็จะมี ตามป้ายนี้เลยนะคะ ร้านเขาก็จะเป็นเพิง ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ มีเนื้อเปื่อยชามเปื่อยเนื้อเปื่อยหม้อก๋วยเตี๋ยวมีน้ำแข็งใสด้วยค่ะ ต่อจากบรรยากาศ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่นั่งที่ร้าน แต่ว่าเอ่อมีร้านไก่ย่าง มีร้านลูกชิ้นปิ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักเขากำลัง เอ่อ พัก พักร่องน้ำพักอยู่ยังไม่ได้ขึ้นผัก นะก็เป็นกันบรรยากาศคือดีเย็นๆวันนี้อากาศเย็นๆ มีเปล <laughs> มีเปลให้นั่งบนบ้านมากเลยใต้ต้นไม้ แต่ถ้าเกิดหน้าร้อนน่าจะร้อนนะดู ตอนนี้คืออากาศเย็นสบายหน้าหนาว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวกัน เราสั่งอะไรไปมั่ง เดี๋ยวสิ สั่งอะไรมามั่ง อาหารพร้อมแล้วจ้า ร้านคุณไพวันก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำ อันนี้คือเมนูหมูเปื่อยผัดพริกแกง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะจะเป็นของเด็กนะคะ ไม่มีผัก ต่อไปก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวกรอบๆ อันนี้เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ชามละยี่สิบห้าบาท หมูเปื่อยก็หกสิบบาทค่ะ ไม่มีไข่ดาว เรามาลองกินดู อันนี้คือรอบที่สองที่เรามา รอบแรกเรามาเรายังไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะคนเยอะ หาที่นั่งก็ยากร้านเขา ถ้าเป็นวันหยุดสายๆคนจะเต็มร้าน ใครจะมาร้านคุณไพวันเปิด Google Map มาได้เลยนะคะ ร้านนี้อร่อย confirm อาหารป่าก็มีนะคะ พวกกับข้าวนี่ก็อร่อย รสชาติสุดยอด ใครชอบอาหารป่าก็มาถามดูว่าอาหารป่าแต่ละวันเมนูจะไม่เหมือนกัน เขาจะเปลี่ยนไป จะไม่ซ้ำกันค่ะ
โอ้
วัตถุดิบอะไรที่เขาหาได้เขาก็จะเอามาลงขาย เอามาขายที่ร้าน เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ชิมกันเลย ชิมก่อนปรุงนะคะ
ปรุงมาอร่อยอยู่แล้ว
เพราะรสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุง เส้นเล็กต้มยำก่อนเลย ที่นี่จะเป็นต้มยำไก่นะคะ ไม่ใช่หมู
แอบซ่อนอะไรไว้บางอย่าง ไม่ต้องบอกใคร วัน บอกว่าไม่ต้องบอกใครไง ลมมา
ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะบรรยากาศดี ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะร้อนนิดนึง <laughs> อาหารอร่อย อร่อยไม่แพง
ถูก
เส้นนี่เต็มชามเลย ข้าวนี่ก็ดู จานเบลอเต็มแอดร้านเปิดแปดโมงนะคะ แปดโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็น อร่อยไม่ต้องปรุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณไพวัน ต้มยำไก่ อาหารตามสั่งกับพวก อาหารป่า ข้าวผัด ผัดกะเพราทั้งหลาย กะเพราหมูเปื่อยก็มี
หมูเปื่อยหมูเปื่อยเนื้อเปื่อยไม่มี
อืม เออ
อร่อย
มองไปเห็นเป็นเนื้อ เป็นหมูเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาก็มีนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่
ผมยังไม่ลองกินเลย
ไข่ดาวกรอบๆ หมูกรอบเต็มจาน
แค่ว่า
กินข้าวต่อ หมดก๋วยเตี๋ยวแล้วคือกินข้าวต่อ อืม ยอด
เชื่อ ดูสิ
อืม
เนี่ย
อืมอืม
ที่ไหนวะ
อืมอืม
ลงแรงกัน
วันหยุดพักผ่อน ใครจะออกมาหาอะไรกินก็ลองเสิร์ชเข้ามาหา เอ่อ ร้านคุณไพวัลย์นะคะ เป็นร้านอาหารที่แบบ เอ่อ เหมือนอะไรนะ ของต่างจังหวัด <laughs> หมู่บ้านน่ะ เปิดเพิงเล็กๆ ร่องน้ำ
ค่อนข้างจะลึกหน่อย
ก็จะเป็น ค่อนข้างจะลึก แต่รสชาติอร่อยเลย
ใช่กับราคาได้
รสชาติกับราคาไปพร้อมกันได้เลย ข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ สวนผัก ร่องสวนเขากำลังขึ้นร่องอยู่ ปรับสภาพ ร่องอยู่ บรรยากาศดี เงียบสงบดี ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชิม เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ บ๊ายบายค่ะ